สวัสดีค่ะ วันนี้พาปั่นจักรยานไปทำงานอีกตามเคยนะคะ วันนี้อากาศเป็นครึมๆเหมือนฝนจะตกเนาะพี่น้อง สงสัยว่าหิมะจะมาแล้วดูท่าทาง วันนี้จะพาพาปั่นอ้อมไปอีกทางทางหนึ่งเด้อ จะอ้อมนิดนึงไกลกว่าเดิมประมาณร้อยเมตร ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่แหละ จะพาอ้อมมาทางถนนใหญ่แล้วก็ ขับไปตามตามทาง คนเดิน หรือทางปั่นจักรยานทางนี้แหละจ้ะอันนี้ถนนสายนี้ก็ ขับไปในตัวเมืองแต่ว่าป้าจะไปทางตรงข้ามจะไปทาง ท่าเรือเฟอร์รี่ ทางนี้ก็คนสำหรับใส่เดินออกกำลังกายนะคะแล้วเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอ้อม เฮ็ดอ้อม นี่อากาศไม่ค่อยดีหนาวหน่อยนึง ลมวอยๆ ฝุ่นก็มีกวางเรียนตึงๆอยู่ฝุ่น ว่าจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เห็นทะเลว่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเห็นทะเลเนาะ มันเกาะเล็กๆเนาะสอดทางใดก็มีทะเลทะเลหม่องนี่หม่องปลาอยู่นี่มันจะเป็นแหลมออกมา ไปทางไหนก็มีจะตาทะเล เห็นแต่ทะเล วันนี้น้ำทะเลขึ้นมาเออเพิ่งขึ้นหลายปันไดปัน ฝุ่นก็มีนกเป็ดเนาะมี มีห่าน ป้าก็จะทำงานตึกขาวนี่เนาะตึกแดงพูนเห็นมั้ยเนาะ นี่ เราทำงานตึกขาวนี่ตึกแดงพูนก็เป็น ฟาร์มปลาแซลมอน ส่วนป้าจะทำตึกขาวทำ ซูชิ ถึงแล้วจ้ะ อ่า มองจอดจักรยานของป้า ถึงแล้วค่ะที่ทำงานนะคะ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ